สวัสดีค่ะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง นะคะ ครูชื่อพรทิพย์ศรีชุรัตน์หรือว่าครูฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของระบบหายใจ ซึ่งจะเป็นเรื่องของการดูแลอวัยวะในระบบหายใจค่ะ หลังจากที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนนี้จบแล้วนะคะ ก็มีภาระงานให้นักเรียนได้ทำหนึ่งชิ้นก็คือ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดเกี่ยวกับกิจกรรมหรือการปฏิบัติตนที่เป็นการดูแลรักษาอวัยวะในระบบหายใจ และกิจกรรมหรือการปฏิบัติตนที่เป็นการทำลายอวัยวะในระบบหายใจนะคะ กำหนดส่งก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ คุณครูได้ทำการทดลองในเรื่องของแบบจำลองของปอดไป ซึ่งจะเป็นการจำลองรูปแบบของการหายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของการดูแลรักษาอวัยวะในระบบหายใจ ครูจะมาทบทวนในเรื่องของการหายใจเข้าและหายใจออก และการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ
เรื่องการหายใจของมนุษย์ ไม่ว่าเราจะนอนหลับ ทำงาน หรือออกกำลังกาย มนุษย์มีการหายใจเข้าและการหายใจออกตลอดเวลา ในการทำกิจกรรมต่างๆ เซลล์ต้องการพลังงานจากกระบวนการสลายสารอาหาร ซึ่งเกิดขึ้นในไมโทคอนเดรีย ต้องใช้แก๊สออกซิเจน และจะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้องกำจัดออกจากร่างกาย โดยมนุษย์หายใจเข้าเพื่อนำอากาศซึ่งมีแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แล้วหายใจออกเพื่อกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย กลไกการหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอก ซึ่งส่งผลให้ความดันอากาศในช่องอกเปลี่ยนแปลง อากาศจึงเคลื่อนเข้าสู่ปอด หรือเคลื่อนออกจากปอด การหายใจเข้า ในการหายใจเข้า กล้ามเนื้อกระบังลมจะหดตัว ทำให้กระบังลมเคลื่อนต่ำลง ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกหดตัว ทำให้กระดูกซี่โครงยกสูงขึ้น ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศภายในปอดจึงลดลง อากาศภายนอกจะเคลื่อนเข้าสู่ปอด เกิดการหายใจเข้า การหายใจออก การหายใจออกจะเกิดต่อเนื่องจากการหายใจเข้า โดยกล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว กระบังลมจะโค้งขึ้น ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกคลายตัว ทำให้กระดูกซี่โครงลดต่ำลง ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกลดลง ความดันอากาศภายในปอดจึงเพิ่มขึ้น และมากกว่าความดันอากาศภายนอก อากาศจะเคลื่อนออกจากปอด เกิดการหายใจออก การแลกเปลี่ยนแก๊ส อากาศที่หายใจเข้าจะเคลื่อนเข้าสู่รูจมูก แล้วผ่านทางคอหอย กล่องเสียง ท่อลม เข้าสู่ปอด โดยท่อลมจะแตกแขนงเป็นหลอดลม และหลอดลมฝอย ปลายสุดของหลอดลมฝอยเป็นถุงลม ซึ่งมีร่างแหของหลอดเลือดฝอยห่อหุ้มอยู่โดยรอบ เมื่ออากาศที่หายใจเข้าเคลื่อนมาถึงถุงลม จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งแก๊สออกซิเจนในอากาศจะแพร่จากถุงลมเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และจับกับฮีโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดง จากนั้นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจะลำเลียงจากหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมไปยังหัวใจ และลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เนื้อเยื่อต่างๆ โดยแก๊สออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงจะแพร่เข้าสู่เซลล์ของเนื้อเยื่อ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการสลายสารอาหาร ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจะแพร่ออกจากเซลล์ของเนื้อเยื่อเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และเลือดจะถูกลำเลียงกลับไปยังหัวใจ แล้วไปสู่ปอด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมจะแพร่เข้าสู่ถุงลม และขับออกไปพร้อมลมหายใจออก การหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นกระบวนการที่เกิดต่อเนื่องกันตลอดเวลาและตลอดชีวิต หากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับระบบหายใจจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเรา ดังนั้น เราจึงควรดูแลรักษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการหายใจให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ดูแบบจำลองการทำงานของปอดกันไปแล้ว ต่อมาเราก็จะมาดูโรคนะคะที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ หนึ่ง โรคปอดบวมเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสที่ผ่านเข้ามายังเนื้อเยื่อปอด สอง โรคถุงลมโป่งพองเกิดจากการหายใจเอาอากาศที่ปนเปื้อนมลพิษ เช่น ควันบุหรี่ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม สาม โรคมะเร็งปอด สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็จะมาจากควันบุหรี่นะคะ ต่อมาอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ใช่ค่ะ การหาวนะคะ ก็เกิดจากการที่มีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในเลือดมากเกินไป สอง การจามเกิดจากการหายใจเอาอากาศที่ไม่สะอาดเข้ามาสู่ร่างกาย ร่างกายของเราจึงพยายามขับสิ่งแปลกปลอมออกนอกร่างกายค่ะ สาม การไอเกิดจากการที่เราหายใจอย่างรุนแรงเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในกล่องเสียงและหลอดลมนะคะ สี่ การสะอึกเกิดจากกระบังลมหดตัวเป็นจังหวะจังหวะขณะหดตัวอากาศจะถูกดันผ่านลงสู่ปอดทันทีค่ะ ต่อมาการดูแลรักษาอวัยวะในระบบหายใจของเรา ซึ่งนักเรียนสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ หนึ่ง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในระบบหายใจนั้นแข็งแรง และทำให้ปอดของเราเพิ่มความจุของอากาศได้มากขึ้นค่ะ สอง หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดและสถานที่ที่เป็นมลพิษทางอากาศนะคะ สาม รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ สี่ งดสูบบุหรี่หรือหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่สูบบุหรี่ เนื่องจากในบุหรี่จะมีสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา เช่น ทา นิโคติน สารก่อมะเร็งนะคะ และห้า นอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ